สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับคลิป showcase ตัวละครนะครับ ซึ่งคิวในของวันนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของน้องข้าว Castorice นะครับ จากตัวละครจาก ฮงไกสตาร์เรลลูกรักของทุกคนนั่นเองนี่เลย น้องค่อนข้างที่จะน่ารักเลย buff เป็นเอ็กโซเดียนะครับ แล้วก็ผมก็ไปหา artifact ของน้องมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเคียวของน้องนี่เลย Violet Scythe นะครับ ลด cooldown ของ Castorice นะครับ 20%เลย แล้วก็ลด Speed Attack ด้วย เดี๋ยวค่อยไปดูข้างในอีกทีนึงนะครับ ว่าในส่วนของ Ability Cooldown กับ Speed Attack เนี่ยมัน 20%ทั้งคู่หรือเปล่านะ หรือว่ามันเขียนแค่นี้ อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกัน เดี๋ยวผมขออนุญาตสร้างด่านสักแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันในด่านเหมือนเดิม มาครับเราอยู่ในด่านเป็นที่เรียบร้อยก็ Super Fast Wave เหมือนเดิม แล้วก็ yes เหมือนเดิม ขออนุญาตวางตัวเงินเหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิม ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิม วางไป วางตัวไป วางตัวเงินไป แล้วก็อัพตัวเงินก่อน ปึ๊บปึ๊บให้เพียงพอที่จะอัพน้องข้าวในตอนต่อๆไป มา เรามาวางน้องข้าวกัน นี่เลย น้องข้าวมาถึงลงมาก็จะเป็นตีเป็นกลวยเลยนะครับ stat ของน้องข้าวผมทำเป็น S เนาะ Speed Attack ก็จะอยู่ที่ A Speed Attack จะอยู่ที่ 2.7 วิ แล้วก็ Range เป็นรูป Among Us <laughs> Among Us Range จะอยู่ที่ประมาณ 50สำหรับเวลสูงเนาะ อัปเกรดสูงนี่เลย ขออนุญาตสเปคดูนิดนึงว่าน้องข้าวจะตียังไงนี่เลย เนี่ยนี่น่ารักไหมเออน่ารักใช่ไหมล่ะ ดูดิ อันนี้คือ ปาดเขาเรียกว่าอะไร ปาดได้นั่นอะ มิติออกมาอะไรเงี้ยเออตามการ์ตูนเอ้ยไม่ใช่ตามการ์ตูนตามเกมเลยนี่เลยตามนี้เลยครับ ชึบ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  ประมาณนี้โอเคครับเรามาดูในส่วนของการอัปเกรดกันอัปเกรดขั้นแรกอยู่ที่ 2,450 เอากดไม่ติดวะ นี่เลย 2,450 ขั้นที่ 2 3,675 ขั้นที่ 3 4,900เฮ้ย เมื่อกี้มันเบิ้ลชิบหายแล้ว ขออนุญาตขายขออนุญาตขายครับขอโทษด้วยขอโทษด้วยเมื่อกี้มันเบิ้ล โอเคเอาใหม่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 ขั้นแรก 2,450 ขั้น 2 3,675 ขั้น 3 4,900 เนาะ ขั้น 4 ก็จะมี Butterfly Crash ด้วยนะครับ เป็น skill การตีต่อไปของ Castorice นะครับ 6,125 อัปเกรดไป ชึบระยะของน้องข้าวก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ก็ยังตีเป็นทรงกลวยเหมือนเดิมเนาะ นี่ด้วย เอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว นี่เลย อลังการจัดๆเลย ขั้นต่อไป 7,350 ขั้นต่อไป 8,575 ขั้นต่อไป 9,800 เนาะ แล้วก็ 11,025 ขั้นที่ 82,250 แล้วก็เต็มเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เต็มที่ 8 ขั้นเนาะ อัตราคีอยู่ที่ 20%หรือว่าความแรงคีอันนี้ไม่มั่นใจนะ เพราะว่าไม่ค่อยแม่นไอคอนเนาะ ขอโทษด้วย มาดูในส่วนของ passive กัน Butterfly 2 ถ้าเกิดว่ามีตัวละครติดสถานะ Flower ครับ ก็จะได้รับ damage เพิ่มขึ้น 50%เลยจากตัวละครของน้องข้าวเนาะ แล้วก็ Butterfly 1เมื่อตีตัวละคร 1 ตัวก็จะทำแปะ buff ให้นี่เลยแปะ buff นี่เลยให้ศัตรูมันวงเล็บว่าเป็น purple damage นะครับไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเอาไปใช้กับตัวอื่นได้ไหมเนาะแล้วก็ตัวละครน้องข้าวมี critical ด้วยมีโอกาส crit chance 20%แล้วถ้าเกิดว่าเราก็จะทำ damage กับบอสเพิ่มขึ้น 50%ด้วย นี่คือในส่วนของ skill passive ของน้องข้าวที่อัพเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเรามาดูในส่วนของ artifact passive กันนะครับ นี่เลย โอเค ก็คือลด normal attack cooldown 20%แล้วก็ลด skill cooldown ซึ่งไม่บอกให้เดาก็คือน่าจะรวมกันทั้งหมดเลยนะครับ 20%ในส่วนของ ability cooldown skill กดนะครับของน้องข้าวแล้วก็ attack cooldown เนาะแล้วก็ผมใช้ trait ของ Emma Trait นะครับ ก็คือลด skill cooldown attack ลด skill cooldown ของน้องข้าวลง 20%แล้วก็เพิ่ม skill damage 30%ก็คือจะลด skill cooldown เนี่ยแหละ ในส่วนของ 180 วิเนาะ 20 ในส่วนของ trait แล้วก็อีก 20 ในส่วนของไอ artifact เนาะก็จะเป็น 40%ถ้ากดปุ๊บก็จะลงเหลือประมาณเกือบครึ่งครึ่งครึ่งต่อครึ่งเลยอะไรเงี้ยโอเคครับเรามาดูในส่วนของ Eye of the Abyss นะครับในส่วนของ skill กดของน้องข้าวกันว่าจะเป็นยังไงมาดูกันฟึบนี่เลยอลังการจะจัด ตูม ค่อนข้างที่จะเวอร์พอสมควรสำหรับน้องข้าว นี่เลยแล้วผมก็ออกไม่ได้สุ่มประดับให้มันวางได้ 2 ตัวมันน้องข้าวเป็นตัว max placement ที่1แล้ววางได้ 1 ตัวเท่านั้นนะครับต่อ 1 เกม ขอโทษด้วยครับเมื่อกี้ผมลืมในส่วนของ skill กดของน้องข้าวเนาะมาอ่าน skill ของน้องข้าวกันนะครับทำ damage 1100%เลยต่อศัตรูทุกตัวใน map นะครับนั่นก็หมายความว่า artifact passive หรือว่า artifact trait ก็คือแนะนำเป็นไอ้พวก skill กดหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครมีอะไรก็ใช้ไปก่อนได้นะครับ หรือว่าใครอยากจะเอาน้องข้าวไป AFK ใส่ artifact ที่เกี่ยวกับการโจมตีปกติก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามานั่งทรงนั่งเซตในเรื่องของไอการกดสกง skill เพิ่มนี่ก็ค่อนข้างที่จะเสียเวลาแล้วก็อาจจะยากนิดนึงอะไรเงี้ยครับ ก็ลองชั่งใจดูว่าจะใส่ artifact อะไรนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อนข้างที่จะไม่ตายตัวในส่วนของ artifact ตัวละครเนาะใช้อะไรก็ได้ครับ ถ้าเกิดว่ามันส่งผลต่อการจบด่านไม่มาก แต่ว่าถ้าเกิดมันส่งผลต่อการจบด่านมากก็เอาเป็นอันที่มัน requirement ดีกว่านะครับ อะไรประมาณนี้แล้วกัน ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการ showcase นะครับตัวละคร Castorice หรือว่าน้องข้าวนะครับจาก Honkai Star Rail สำหรับเกม Anime Guardian เนาะวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า bye ครับ